ผมขอบอกตรงนี้เลยนะ เพราะก้อปปี้นี่แหละ ผมถึงได้ดีเหมือนทุกวันนี้ ผมเคยแนะนำหลาย ๆ คนนะ ว่าจะทำยังไงถึงจะขึ้นมาประสบความสำเร็จได้ แล้วผมก็แนะนำไปว่า เฮ้ยก๊อปปี้เลย เราชอบไอดอลคนไหน เราชอบใครก็ก๊อปปี้เขาไปเลยก๊อปปี้ลายมือเขาไปเลย ไม่ต้องสนใจไม่ต้องกลัวใครว่า มีบางคนนะครับก็ถามกลับมาว่าอาจารย์ครับ ไปก๊อปปี้เขาอ่ะแล้วเราจะเอาตัวตนมาจากไหนล่ะ ไปก๊อปปี้เขานะ มันจะมีตัวตนเป็นของตัวเองเหรอ ผมก็ตอบกลับไปว่าทำไมจะมีไม่ได้ล่ะครับ คุณอย่าลืมนะ ว่าตอนที่คุณยังเป็นเด็กอนุบาลอยู่กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควาย คุณก็เขียนตามรอยประที่เขามีมาให้ ถูกต้องไหม เขียนไปเลยครับ เขียนตามรอยคนที่เขาประสบความสำเร็จมาแล้ว ก็มีรอยประให้เดินตาม เพราะผลสุดท้ายแล้วนะครับ เวลาทุกคนโตขึ้นไปแล้วกอไก่ของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน บางคนก็มีหาง บางคนก็ปากไม่แหลม บางคนก็ปากแหลม มันเป็นกอไก่ที่เป็นสไตล์ของแต่ละคน เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าไอ้การก๊อปปี้เขาแล้วคุณจะไม่มีตัวตน การก๊อปปี้มันคือการเริ่มต้น แต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณจะเอาตัวเองนี่แหละ ตัวตนของคุณเนี่ยค่อยๆ สอดแทรกเข้าไปเรื่อยๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัว ผมก็ยังย้ำคำเดิมนะครับว่าอยากให้คุณก๊อปปี้ไปเลย ชอบใครก๊อปปี้ไปเลย แล้วคุณจะได้ดี ถ้าคุณอยากได้สาระดีๆ เกี่ยวกับการแต่งเพลง ติดตามพวกเราได้ที่เพจ แล้วก็ช่อง YouTube แต่งเพลงกับพี่ ผมหนุ่มชวัลวิทย์ยิ่งยศเสนีครับ